เนี่ยคือแท่นตัดไฟเบอร์ตัวใหม่ของผม แล้วมันดีกว่าตัวเก่ายังไง มาดูกัน ตัวนี้คือแท่นตัดไฟเบอร์ของ Bosch ครับ ใครใช้แท่นตัดไฟเบอร์อยู่จะรู้ครับ เวลาที่เราจะใส่เหล็กเข้าออกใช่ไหม เราจะต้องคลายตรงนี้ออกมา แต่ผมจะบอกว่าของ Bosch เนี่ยทำแค่นี้เอง ให้ดูอีกที เขาจะมีคลิกตัวนี้เราสามารถยกแล้วก็ดึงขยับเข้าออกได้เลย แล้วตัวใบตัดเนี่ยก็หมุนนิ่มแล้วก็นิ่งมากครับ และสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะซื้อสินค้าของ Bosch ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาบอกครับ Bosch จัดโปรโมชั่นใหญ่ช็อปยังไงก็คุ้ม ซื้อครบ ห้าพัน บาท รับไปเลยไขควงตัวนี้ และถ้าเพื่อนๆช็อปครบ แปดพัน บาทก็รับไปเลยครับ กระเป๋าจาก Bosch ใบนี้ และถ้าช็อปครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รับไปเลยครับ เครื่องมืออเนกประสงค์ของ Bosch ว่าเพื่อนๆจะซื้อสินค้าอะไรก็ได้ของ Bosch ครบ ห้าพัน บาทในหนึ่งใบเสร็จ รับไปเลยคูปองส่วนลด สี่ร้อย บาทนำมาเป็นส่วนลดเครื่องมือช่าง สิบแปด โวลต์ของ Bosch ในบิลเดียวกันได้เลยครับ แบตเตอรี่ของ Bosch สิบแปด โวลต์ สาม แอมป์อาวร์พร้อมที่ชาร์จตัวนี้เลยแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รับสิทธิ์ทันทีสำหรับคนที่ซื้อเครื่องไฟฟ้าไร้สาย สิบแปด โวลต์เครื่องเปล่าถึงสิ้นปี หกเจ็ด นี้เท่านั้น โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ เครื่องมือช่างผมเลือก Bosch